สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับผมบริษัท isac Engineering นะครับจะมาแนะนำในส่วนของระบบการให้คะแนนนะครับของจะเป็นตัวโปรแกรม Lomasoft Stable One Scoring System นะครับ จะเป็นระบบให้คะแนนความพึงพอใจของลูกค้านะครับที่มีต่อการให้บริการของพนักงานของบริษัทของเรานะครับ ระบบการให้คะแนนนะครับผมจะ regis กับเบอร์ภายในนะครับจะเป็นหนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งระบบให้คะแนนนะครับ ที่เราเซตไว้นะครับในตอนนี้จะเป็น สามเบอร์ภายใน แล้วก็ต่อ สามระบบให้คะแนนนะครับ โดยเบอร์ภายในนะครับจะเริ่มที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์สามนะครับต่อ กับ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วก็เบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ กับเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับ กับเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เดี๋ยวเราจะสาธิตในส่วนของการโทรเข้าแล้วก็โทรออกให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นในการ โทรออกนะครับผม โดยเราจะโทรออกไปที่หมายเลขปลายทางจาก หมายเลขภายในของเราก็คือเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับ อ่าอันนี้กำลังโทรออกไปอยู่นะครับผม ครับอ่าเมื่อมีการสนทนานะครับผมสนทนาเสร็จแล้วนะครับผมเราจะทำการโอนไปยังระบบให้คะแนนนะครับผมก็คือเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะครับให้เรากดทานนะครับแล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง
กรุณาให้คะแนนความพึงพอใจในการให้บริการครั้งนี้ โดยการกดให้คะแนนจาก หนึ่งถึงห้า
ครับเมื่อ
หนึ่งคือพึงพอใจน้อยที่สุด
ลูกค้ากดให้คะแนนนะครับผม
และห้า คือพึงพอใจมากที่สุด
คะแนนก็จะมาโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับผมเป็นแบบเรียลไทม์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ โทรออกไปนะครับ ทีนี้เราจะมา ดูในส่วนของการโทรเข้ามายังหมายเลข ภายในนะครับ ครับเมื่อมีสายเรียกเข้านะครับ ผมก็จะรับสายนะครับ แล้วก็เมื่อสนทนาเสร็จสิ้นนะครับ ผมก็จะทำการโอนไปยัง หมายเลข การให้คะแนนนะครับ ผมระบบการให้คะแนนนะครับ โดยเราแจ้งกับทางลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมี จะทำการโอนไปยังระบบการให้คะแนนเพื่อประเมินความพึงพอใจในการให้บริการนะครับ ผม โดยเราจะโอนไปยังเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ
กรุณาให้คะแนนความพึงพอใจในการให้บริการครั้งนี้ โดยการกดให้คะแนนจากหนึ่งถึงห้า
ครับอันนี้เมื่อลูกค้า ทำการกดให้คะแนนนะครับ ผมหน้าจอก็จะโชว์แบบเรียลไทม์นะครับ เป็นการให้คะแนนอยู่ที่ห้าก็คือความพึงพอใจ มากนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของ log การให้คะแนนนะครับ จะเป็นตัว report นะครับผม ในส่วนของตัว report นะครับ ผมจะแสดงเป็น ตามวันเวลานะครับผม วันนี้ก็คือจะเป็นวันที่สามเดือนเจ็ดนะครับ อ่า โดย log นะครับ ก็จะแสดงวัน ที่แล้วก็เวลาในการสนทนานะครับ แล้วก็ หมายเลขภายในนะครับ แล้วก็จะเป็น หมายเลขปลายทางนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของการให้คะแนนนะครับ ในส่วนของ report ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบการให้คะแนนนะครับผม Lomasoft Stable One Scoring System นะครับ หากคุณลูกค้าสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูการใช้งาน มาทดลองการใช้งานก่อนได้ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแคนะครับ ชั้นสามโซน IT ห้อง IT สามสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ